สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ หน้าจอแป๊บนึงนะคะ ก็ของคณะวิทย์ในปีการศึกษานี้ก็ทำไป2ครั้งนะคะ แล้วก็ เป็นการทำโดยที่เพิ่งจะสดๆร้อนๆนะคะ ในครั้งที่2นี้นะคะ ขอแชร์แป๊บนึงค่ะ ยังไม่มา เห็นหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ คิดว่าน่าจะ
เห็นแล้วค่ะอาจารย์
เห็นแล้วค่ะอาจารย์
โอเค ขอบคุณมากค่ะ ก็คือ ของคณะวิทย์นะคะ เราทำเรื่องของเปิดโลกการสอนด้วย AI นะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะขออนุญาต <laughs> เกิน 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะคะ แต่พยายามจะให้จบภายในไม่เกิน 10 นาทีนะคะ เป็นการเปิดโลกการสอนด้วย AI ค่ะ เราจัดเป็นลักษณะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็คือจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะ อาจารย์นลินีเวชวิริยกุลนะคะ เป็นประธาน KM ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ประเด็นสำคัญนะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ ขอเริ่มที่ที่มาของผลงานนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอาจารย์ท่านไหนต้องการ PowerPoint ชุดนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่ม KMSC นะคะ ใน Microsoft Teams เดี๋ยวจะบอกทีมโค้ดให้อีกครั้งนะคะ ที่มาของผลงานนี้เนี่ย เนื่องจากว่าคณะวิทย์เนี่ยนะคะ ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ AI ในการเรียนการสอนนะคะ ก็เลยมีคณะพัฒนาการเรียนการสอนเนี่ยนะคะ ดำเนินการจัดอบรมให้กับคณาจารย์ในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยเชิญวิทยากรข้างนอกมานะคะ มาสอนทั้งเทอมต้นและเทอมปลาย คือทางฝ่ายพัฒนาการเรียนการสอนเนี่ยได้มาประสานกับฝ่าย KM ตั้งแต่เทอมต้นแล้วค่ะว่าเราจะมีการจัดอบรมตรงนี้ แล้วก็ช่วงท้ายหลังจากอบรมเสร็จ อยากจะโคกับทาง KM เพื่อจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็เลยคาดกันคร่าวๆว่าจะจัดประมาณภาคปลายหรือหลังจากจบภาคปลายไปแล้วหรือช่วงซัมเมอร์นะคะ อันนี้คือที่คุยกันไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดำเนินการต่อตามนี้ค่ะ เป็นการอบรมที่ให้คณาจารย์ได้รู้จักเครื่องมือของ AI นะคะ หลายๆชนิด แล้วก็ดูว่าแต่ละชนิดใช้ยังไง ข้อดีข้อเสียยังไง แล้วจะเอาไปปรับใช้ในการเรียนการสอนได้ยังไงนะคะ เราทำไปหลายครั้งค่ะ เพื่อที่จะมาหาแนวปฏิบัติที่ดีหรือ best practice นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ต้องการเป็นมหาวิทยาลัย AI ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองก็เหมือนนำร่องนะคะ ทีนี้วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้นะคะ คณาจารย์ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ AI ในการเรียนการสอนว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ มีปัญหาอุปสรรคยังไง ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงช่วงท้ายนะคะ แล้วก็แนวปฏิบัติที่ดีเนี่ยนะคะเป็นอย่างไร แล้วเพื่อที่จะนำแนวปฏิบัติที่ดีเนี่ยมาพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนนะคะ ฝ่าย KM เองเนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่นะคะรวบรวมองค์ความรู้หลังจากการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็จะทำการเผยแพร่นะคะซึ่งมีกลุ่มนะคะทาง Microsoft Teams คือกลุ่ม KMSC ซึ่งได้ตั้งมาหลายปีแล้วแล้วก็เอาองค์ความรู้ที่เคยจัดในปีก่อนหน้านี้นะคะก็แขวนไว้ นะคะอาจารย์ท่านใดก็สามารถสนใจก็ไปดูได้นะคะทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการแนวทางการดำเนินงานนะคะ ทางฝ่ายพัฒนาการเรียนการสอนกับฝ่ายจัดการองค์ความรู้ก็จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้จัดร่วมกันนะคะในชื่อนี้นะคะเปิดโลกการสอนด้วย AI แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะคะจัดไปเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ 2568 ตอนช่วงบ่ายนะคะห้อง 5 ตอนประชาสัมพันธ์เป็น 5401 แต่เปลี่ยนเป็น 5402 เป็น Smart Classroom นะคะ แล้วเราก็จะทำการเผยแพร่องค์ความรู้ทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางทีมด้วยค่ะ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจสามารถ capture หน้าจอนี้ไว้ได้นะคะ Team Code นะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้รวมทั้งสไลด์นี้ดิฉันแขวนไว้ให้แล้วด้วยนะคะ วิทยากรนะคะก็จะเป็น 3 ท่านค่ะ ก็จะมีดร.พิชออนดร.เหมือนหมาย แล้วก็ดร.ชวลิตนะคะ เป็นวิทยากรแต่เนื่องจากดร.เหมือนหมายป่วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทำไฮบริดได้นะคะ เราทำออนไลน์และออฟไลน์ภายในห้อง Smart Classroom นะคะ แล้วดิฉันอาจารย์นลินีกับผศ.ชดารัตน์นะคะ อาจารย์เชอรี่ก็ทำหน้าที่เป็นคุณอำนวยนะคะ เราทำการประชาสัมพันธ์นะคะ ทั้งทางอีเมลแล้วก็กลุ่ม LINE นะคะ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมนะคะ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์รวมเป็น 21 คนนะคะ เป็นอาจารย์กับเจ้าหน้าที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งหมด เพราะเราอยากทำ นำร่องไปก่อนนะคะ อยากโฟกัสที่ตรงนี้นะคะ หลังจากจบกิจกรรมนะคะ เราก็ทำการสำรวจความพึงพอใจนะคะ ได้ 4.58 ถือว่าอยู่ในขั้นสูงมากนะคะ แผนผังการดำเนินงานของเราเราใช้หลักของ PDCA นะคะ อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วนะคะ ในส่วนของ plan ก็มีการมอบหมายให้จัดอบรม แล้วก็จะ ดำเนินการจัดอบรมให้จริงๆ หลังจากนั้นก็ให้อาจารย์ในคณะเนี่ยนำเอาไปใช้โดยที่จะเป็นหนึ่งใน KPI ที่ดูว่าวิชาไหนใช้ AI บ้างนะคะ ก็เป็นการกระตุ้นให้นำไปใช้กันนะคะ แล้วก็ในส่วนของขั้นสุดท้ายคือ Act คือปรับปรุงเนี่ยก็ร่วมกับทางฝ่าย KM นี่แหละค่ะ แล้วก็มาแบ่งปันนะคะ รวมทั้งเราได้แนวปฏิบัติที่ดีด้วยในช่วงท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดการความรู้นะคะ อาจารย์ผู้สอนเนี่ยนำความรู้และเครื่องมือของ AI มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนนะคะนำมาทำหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งออกแบบการเรียนการสอน การดีไซน์การจัดกิจกรรมในชั้นเรียน การวัดและการประเมินผล แล้วก็เหมือนยกระดับการเรียนการสอนที่ไม่ใช่แบบท่องจำอย่างเดียว แต่ว่าให้นักศึกษาเนี่ยนะคะมาค้นคว้ามาศึกษาจาก AI ด้วยนะคะ คือเอา AI เนี่ยมาบูรณาการในการเรียนการสอนนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นภาพนะคะว่าเราใช้ AI มาประยุกต์ในการเรียนการสอนได้อย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งนำมาจาก นะคะวิทยากรที่นำมาแบ่งปันนะคะ ในหลาย ๆ วิชานะคะก็คือมาออกแบบอะค่ะ แล้วใช้เครื่องมือนะคะ AI หลาย ๆ ตัวไม่ว่าจะเป็น ChatGPT นะคะ Napkin นะคะCapCut อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ Google AI Studio นะคะ แล้วก็ Adobe Express นะคะ Canva ทำหลายอย่างเลยนะคะ แต่อันนี้ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราใช้ AI ในการเรียนการสอนก็คือมันพลิก โฉมนะคะของห้องเรียนเลยนะคะ ทั้งใช้ AI มาทำมคอก็มีนะคะทำอค3ใช้ AI มาช่วยออกแบบกิจกรรมรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ใช้เหมือนกับว่าให้ สอนนักศึกษานะคะให้ทำรูปทำคลิปนะคะเหมือนเสียงใส่เสียงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยมอบหมายให้เป็นงานแล้วก็ให้ส่งนะคะ นักศึกษาเองก็จะต้องทำงานส่งจริงๆมีลิงก์ของใน เอกสารของวิทยากรด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่จัดกิจกรรมก็มาเปิดให้ดูด้วย นักศึกษาแนะนำตัวนะคะ ประชาสัมพันธ์หลักสูตรนะคะ ใช้อันนี้ค่ะก็จะเห็นว่าใช้เครื่องมือหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แล้วก็ใช้ในหลาย ๆ รูปแบบเลยนะคะทำคลิปด้วยนะคะ สอนหาข้อมูลนะคะ อันนี้ก็ให้เห็นนะคะวิชา GE 203 ก็มาแทรกในกิจกรรมนะคะที่สอนเป็นการสร้างรูปภาพด้วย AI ค่ะ ใช้ Adobe Express นะคะ อันนี้ให้ดูผลงานนะคะ จะเห็นว่าโอ้โหนักศึกษาก็ทำได้ดีทีเดียวเลยนะคะ รูปสวยงามแล้วก็ดูสร้างสรรค์มากๆ ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นการยกระดับการเรียนการสอนนะคะ ทีนี้ในบางรายวิชานะคะ ก็อย่างเช่นในเรื่องทางด้านการเงินนะคะ ในเรื่องของการจัดการความเสี่ยง เนื่องจากว่า เครื่องมือของ AI เนี่ยนะคะ ก็สามารถนำมาคำนวณได้นะคะ อัตราส่วนทางการเงินนะคะ หรือทำการจำลองนะคะรูปแบบแบบ real time เลยค่ะ เอา Data มารันนะคะ แล้วก็สร้าง สถานการณ์ simulation แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยศึกษา แล้วก็เหมือนกับทำความเข้าใจ แล้วก็วิเคราะห์ตีความได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ มีประโยชน์มากๆนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ รูปแบบตรงนี้เนี่ยนะคะ เราพัฒนาศักยภาพของนักศึกษานะคะ ให้เพิ่มมากขึ้น แต่มันก็ต้องควบคู่ไปกับ การมีจริยธรรมด้วย คือจะไม่ได้เน้นเฉพาะแบบผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ แต่เราจะต้องเน้นกระบวนการ เช่นเวลาเราทำให้เด็กทำงานส่งทำงานกลุ่มเนี่ยทำอย่างนี้แต่ถามว่าทำมาได้ยังไง ถ้านักศึกษาไม่ศึกษานักศึกษาก็จะตอบไม่ได้ เพราะใช้ AI คิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นที่ process ด้วย อันนี้ก็สามารถ run coding ได้ด้วยนะคะ โอ้โห มันมีประสิทธิภาพเยอะมากนะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็จะไม่ได้เน้นที่ final product อย่างเดียว แต่เราเน้นที่ process ค่ะ เราได้แนวปฏิบัติที่ดี เพราะว่าวิทยากรทุกท่านรวมทั้งคนที่เข้าร่วมด้วยนะคะ พูดตรงกันเลยค่ะว่า เวลาที่เราให้งานที่เรา มอบหมายให้เด็กทำเนี่ย เราไม่ควรที่จะประเมินแค่ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว แต่เราจะต้องประเมินที่ process หรือกระบวนการนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักศึกษา บางวิชาเนี่ยเห็นว่าโอ้โห ประเมิน 360 องศาเลยค่ะ ทั้งอาจารย์ผู้สอน ทั้งนักศึกษาประเมินตัวเอง ทั้งให้เพื่อนในกลุ่มประเมินนะคะ ซึ่ง มันก็จะทำให้มันได้เป็นการวัดผลหรือประเมินผลที่มีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูภาพบรรยากาศนะคะว่า เนี่ยเราจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อันนี้นะคะน้อยๆแต่ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถแบ่งปันต่อได้ อันนี้ Smart Classroom นะคะ ก็ Interactive กันมากนะคะ อันนี้นะคะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะก็คือ การเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกอะค่ะ AI บางตัวตัวฟรีอะเราก็จะเข้าถึงได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น หรือวิเคราะห์มากขึ้นนะคะ เราจะต้องจ่ายเงิน แต่อันนี้เราเขียนไว้ปัญหาและอุปสรรค แต่ก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้ มหาวิทยาลัย support นะคะ ซึ่ง ในปีการศึกษาหน้าเราก็คงจะได้ใช้ AI กันอย่างเข้มข้นนะคะ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าอาจารย์ก็มีหลาย generation นะคะ แล้วก็มีหลากหลายวิชา มีหลายศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะต้องทำการเรียนรู้นะคะ เครื่องมือต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็อาจจะต้องเอามาลงมือทำนะคะ ใช้จริงๆจะได้รู้ว่ามันมีปัญหาตรงไหนนะคะ แนวทางแก้ไขก็คือเราคงจะต้องจัดอบรมทางด้าน AI ต่อไป ซึ่งมหาวิทยาลัยก็คำนึงถึงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คงจะต้องมีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อนะคะ อันนี้ก็ จบการนำเสนอค่ะ